รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
Smooth E Physical White อ่อนโยนพร้อมอนูเนื้อครีมที่ละเอียดช่วยสะท้อนรังสี ยู วี Smooth E Physical White.
ความอุ่นใจที่อยู่เคียงคู่ทุกคนมากว่า หกสิบ ปี ยาหม่องตราถ้วยทอง
สวัสดีค่ะ Modern Variety Variety รูปแบบใหม่ส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวดีๆ เรื่องแรกในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสารคดีเทิดไว้เหนือเกล้าค่ะ ซึ่งเป็นสารคดีเทิดพระเกียรติราชจักรีวงศ์กันก่อนค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมเรายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เรื่องราวและกิจกรรมดีๆที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ชมในช่วงนี้เป็นข่าวสารของวัดถนนหักใหญ่ซึ่งเป็นวัดเล็กๆที่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับก่อนถึงวัดบ้านไร่ประมาณสองกิโลเมตรเองลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่มีความศรัทธาต่อท่านหลวงพ่อคูณแล้วเชื่อแน่นอนว่าคงจะต้องรู้จักกับวัดแห่งนี้กันอย่างแน่นอนความชำรุดทรุดโทรมที่เป็นไปตามกาลเวลาโดยเฉพาะโบสถ์หลังเล็กๆที่เคยเป็นสถานที่อุปสมบทของท่านหลวงพ่อคูณนั้นทำให้ทางวัดและก็คณะศิษยานุศิษย์มีโครงการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์และก็พัฒนาเสนาสนะอื่นๆให้ดีคงเดิมเราก็เลยขอถือโอกาสนี้นำข่าวสารดีๆมาบอกต่อโดยเฉพาะคณะศิษยานุศิษย์ที่มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อคูณได้รับทราบกันนะครับ
วัดถนนหักใหญ่นี่ก็คือหลวงปู่คง ท่านได้สร้างมาได้สร้างได้ทำมาตั้งแต่แรกนั่นแหละนี่หลวงพ่อคูณท่านก็มาบวชอยู่ที่นี่นะสมัยเป็นเณรเป็นพระ จนกระทั่งบัดนี้ท่านก็ มีความเมตตานะอยากให้สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะให้วัดของเรา ให้วัดถนนใหญ่เนี่ย เจริญขึ้นนะเจริญขึ้นตอนนี้ก็ทรุดโทรมลง หรือว่า มันชำรุด ส่วนโบสถ์ก็ชำรุดส่วนศาลา หรือที่กุฏิสงฆ์ก็ชำรุด ท่านก็สั่งว่า ถ้าเราทำก็ขอให้ทำให้สร้างให้ทำไปเถอะท่านดีใจนะท่านดีใจเพราะว่าท่านมาเห็นวันนั้นท่านก็นั่งในโบสถ์ ท่านก็ว่า โบสถ์นี้เป็นโบสถ์โบสถ์ที่กูเคยบวชท่านว่างั้นนะ ท่านจะพูดกูกูมึงนะก็วันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาพศห้าสามตอนนี้แหละก็หลวงพ่อคูณท่านก็ได้มาปลุกเสกในอุโบสถหลังเก่าที่ท่านเคยบวชนะเข้าไปท่านก็นั่งมอง ทางซ้ายทางขวาท่านคิดถึงอดีตของท่านนะนะท่านก็เออดีแล้วแหละก็จะมีพิธีอีกครั้งหนึ่งที่วัดบ้านไร่นะ แล้วก็ถึงจะ ให้ญาติโยมบูชาได้ ขอฝากไปยังลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อคูณนะ ก็อยากให้มาช่วยกัน ช่วยกันสร้างวัดปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเก่าของหลวงพ่อคูณที่ท่านได้เคยบวช เป็น หลวงปู่คงเป็นอาจารย์ของท่าน นะก็อยากให้ดีขึ้น นะอยากให้วัดเจริญขึ้น ตอนนี้ก็ทรุดโทรมมากแล้ว อาตมาก็ขออนุโมทนากับลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อคูณทุกๆคนทุกๆท่าน ขอเจริญพร
วันนี้ครบทั้งสาระความบันเทิงกันแล้วนะคะ ช่วงหน้าดูช่องส่องกฎหมายรออยู่ค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องอะไร พักสักครู่และกลับมาติดตามชมกันค่ะ